ครับ สวัสดีครับ ลุงคำคนแก่สร้างตัว ก็วันนี้ก็ได้มาดู ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านมาดูบรรยากาศ ลุงคำกำลังสร้างฝันครับ แต่ก็ยังไม่สำเร็จครับ ต้องรองบประมาณ รองบประมาณ ค่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ครับ เทคานเทเสามุงหลังคาไว้ครับ ก็รองบประมาณ ค่อยเป็นค่อยไปครับ เป้าหมายอยู่ไกลมากครับ เป้าหมายเส้นชัย วันนี้ลุงคำก็มาปรับดิน มาปรับดิน เตรียมไว้เท งบประมาณพร้อมก็เตรียมไว้เท ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจลุงคำมาตลอด บรรยากาศวันนี้ก็ฝนตกครับ ให้ดูบรรยากาศความฝันของลุงคำนะครับ ตอนนี้ก็ทำตามงบประมาณไปเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตาม และให้กำลังใจลุงคำมาตลอด ลุงคำก็จะสู้ให้ถึงฝันครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ ลุงคำก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณไว้ ณ ที่นี้ด้วยครับ สู้ต่อครับ สวัสดีครับ